ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย
หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยนะคะ หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยนะคะ สู้ๆนะคะ
หนูขอให้พี่ทหารสู้ๆแล้วปลอดภัยนะคะ
หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยนะคะ
หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยนะคะ หนูขอให้พี่พี่ทหารสู้ๆและปลอดภัยนะคะ
หนูขอให้พี่ทหารสู้ๆนะคะ
หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยทุกคนนะคะ หนูขอให้พี่ทหารสู้ๆนะคะ หนูขอให้พี่ทหารสู้ๆนะครับ หนูขอให้พี่ทหารปลอดภัยนะครับ หนูขอให้พี่ทหารสู้ๆนะครับ
หนูขอให้กำลังใจพี่พี่ทหารด้วยนะครับ